ัสดีมันี่พบกับซ่องภูมีภูมีมันี่สิมาดินเกมรถถังหรือว่าวอพแทงสงครามรถถังมหาบลัยคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ให้แนเดอร์เป็น่องมือใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยว่าจะเป็นคนฝั่งไทยฝั่งลาว ข็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อบอกว่าประเด็นผู้สาวผู้บ้าวผู้ทีินเกมโมดินกยายก็ให้มาเบิง่งคันโมเบิ่งกับปดทีมมุม่ไฟเ้้ายัางให้เจ้า Let's go <S มาแล้วโอ้กูดูอันดับที่ไทยเหน เดวกรับมึงอุ้ยสุดคนเ็งเอา๋ยวไมีเสียาเดี๋ยวว,ยสว่สิห่ยว,หวยเบงน้ำกันอเนนะอุ้ยาไม่ตามดูเบ่งนะแม่ซนะมาักหุดทวิธีเราไม่เก่ง โอ้ยขอโทษเตอออกเบาไทยหน่อยนึงออนนี้นชิม,มานี่ยหหามเลยเนอะมาแล้วไหมให้กูยิ่งเลยไหมขอจ่าจ่าได้ดูขอเน้นเน้นเลยขอเน้นเน้นบอมาซ้ำใส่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 ที่ทางไหนโอ้ทางคุณบม ไปเลยทานาีผมน้อมันแร่เลยช็อตขั้นหนอยงทางใต้ตัวอกไปไว้โอ้ยหาเดี่ยวไมยบอดดอยครับเอาเลยเหรบแด้ววันหนึ่งก็เอา เราไม่หันโอ้เชฟมันมีเห็นกูแล้วมีเห็นกูแล้วมีเห็นกูแล้วอาลม่ย่านเดียนะูเสียีาข้าวน่งแ้วราะขยัไม่ด้อู้เสียตีตะขาแล้วไม่ต่อได้ งาบ,บาทเดียวเลยตายเพคสุกพภดสามลุ้มหนึ่งเลยชนะกระบ,บาดที่ขึ้นมาตายาตายไวเาย ริ่นเอาเกงเน๊ยยินเอาฮายินเอามอนสีมือก็คือหางอื่นสุดให้กูยิงเด้ตอนนี้แฮนเซอร์กำลังไปดักหน้ามันแล้วเกียมเล่งขงู่ขีมเงี้ยขู่ยิงตัวนี้นขอเอาคืนซ้ำเป็นดังใดเจ็บบ้บบาบอหลาอือ สีเงิะรเดพักการไม่ส um. <wave> <Hungary> ีโหดแทงแทงแทงแโ้ดเดี๋ยจัดมันแม่เหมือนไปดีนะยูันเอามันละแม่ซืเน้นเมันเียบรเลย ักล้งมันโอ้เขายังสาคันเอาสี่คันแล้วทางให้เพื่อนเลยไวๆไวๆปิดฉากให้ไวๆอาสนะแน่นอนทีนั่นตายก่อนทาเขามีดูกตุดูตุกตุกนุกตุกตุกต้ก คุณทีาีกันที่ก็ใช่เลยอูเอ้าสามเท่าบันิเซตเอนเอามันละเมอุบจัดให้เพิ่นจัดใเพินน้ำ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 นบุได้โอ้ยเสั่งให้หมดบุเป็นยังสื่อยานซ้ำ โอ้มาเลยลังนี่ยโอ้สิเเขาอยู่บ้นอสนเลยเซต็สามโซ่งวันี่เพเขาเล้บุเพเขาแล้วบุเพเขาเด้นับโลนับานึงเรือขั้นเดียว โอเป็นของเยอรมันนี่ก็คือตี่ช่วยขเขาออกไปกับตาดูเอาเอาเอาได้ใช่เดือดเลยหมุนอีกุี เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เกมดีเพคเขาเนาะตายไปตัวทับทิศโอ้ยลาก่รุบไบซียูเก้